เขาอยู่ไหนคะ ไหน ไหนเขาอยู่ไหน ไหน ไหนเขาไปทางไหนแล้วลูก ฮะ โอ้ น่าสงสารมาดามแม่เลย น่าสงสาร โอ้ โอ้โห โอ้ย เสียงตุกตุกคันนี้ ไม่รู้ ไหน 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 ไม่ไปลูก ไม่ไป กลับมา กลับมา กลับมาทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ ไหน ไหนมันอยู่ไหน ไปดูซิ ดูซิ ดูซิ เอากระโดดขึ้น โอ้ ไหน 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 โอ้โห โอ้โห เก่งจังเลยนะลูก อือหือ ลูกขึ้นได้เลยเหรอ ฮะ เบบี้ขึ้นได้เหรอลูก เหรอ ไหน ไหนมันฝั่งไหน มันไปฝั่งไหนแล้ว มาดูซิ มาดูซิ โอ้โห มาชมสวนอีกแล้ว มาดามวาสนามาชมสวนอีกแล้ว หนู โอ้โห ของพ่อกบแน่ๆนี่ ไม่ใช่ของเรา เนาะ หนูไม่ขี้โวยวายนะลูกนะ เบบี้ไม่โวยวายเพื่อนนะลูก ไหนตา เนี่ย อะไรกัดตาหนูน่ะ โอ้ย อะไรดำๆในตาหนูน่ะ ตัวแมลงแน่ๆเลยน่ะ ใช่ไหม โอ้โห ลงมาไหม ลงมาไหมคะ นี่จะลงมาไหมลูก ไม่ลงมาเหรอ ไหนเขาอยู่ไหน เขาอยู่นั่น ไม่ว่าเขาอยู่นั่นแน่ๆเลย ใช่ไหม ไว้ พี่จอน พี่จอนแน่ๆเลย ไหน ไหนลูก ไหนพี่จอนอยู่ไหน พี่จอน พี่จอน พี่จอนอยู่ไหน เห็นพี่จอนแรงลูก โอ้ ลูกไม่ค่อยสบายแน่ๆเลยเนี่ย ขึ้นไปแล้วกินยานะลูกนะ เนอะ เดี๋ยวแม่เอายาให้กินนะคะ ใครร้อง ใครร้องลูก ฮะ ใครร้อง ไหน เห็นไหม พี่เห็นเขาไหมลูก ฮะ เดี๋ยวแม่ เฮ้ย เดี๋ยวมามีปิดประตูนะลูกนะ โอเคไหม ให้ปิดไหม แล้วลูกจะไปตรงนู้นเหรอ เอาลงมาลงมาลูก เก่ง ไป ลูกจะไปไหนต่อลูก หึ กลับขึ้นบ้านยังคะ ลูกบีจะขึ้นบ้านยัง ฮะ ลูกบีจะขึ้นบ้านยังคะ ฮะ ฝากเพื่อนๆ อย่าลืมไปกดติดตามทางช่อง YouTube กับมาดามวาสนาด้วยนะคะ ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามน้องด้วยนะคะ ตอนนี้ได้ 667 คน ที่ติดตามน้องอยู่ ยังไงก็ฝากไปติดตามน้องหน่อยนะคะ ขึ้นบ้านยังคะ ยังเหรอ ไหน ลูกจะขึ้นบ้านยัง ยังไม่ขึ้นเหรอลูก เหรอ ขึ้นบ้านยัง ยังไม่ขึ้นเหรอ ลูกนี่